พวกมึงว่าเราจะโดนจับได้ปะวะ
เอาตรงๆกูก็เสียวเหมือนกันนะเว้ย กูไม่คิดเหมือนกันอะ ว่าบราเดอร์จะให้ตำรวจเข้ามาสืบจริงจังขนาดนี้อะ
กูว่าเรื่องมันถึงขั้นนี้แล้วอะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดวะ แต่ตอนนี้เนี่ย พวกคนในโรงเรียนก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วนะเว้ย ถือว่าเป็นไปตามแผนเรา เผลอๆเนี่ย การที่ตำรวจเข้ามาสืบเรื่องนี้ อาจจะเจอต้นตอของชายแขนเดียวมากกว่าที่เราทำอยู่ก็ได้นะเว้ย
ก็จริงของมึงอะ ขอให้เป็นงั้นนะ
พวกมึงว่าเราทำให้เรื่องมันใหญ่เกินไปเปล่าวะ แค่จะตามสืบหาคนคนเดียวอะ ไม่เอาหัวปั่นกันทั้งโรงเรียนอะ แถมอนันต์มันต้องมารับกรรมแทนอีก
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอะ ไอ้ชายแขนเดียวมันอาจจะไปทำร้ายคนอื่นต่อก็ได้นะเว้ย เป็นแบบนี้แหละดีแล้ว คนอื่นจะได้ระวังตัวไง ทำไมอะ หรือว่ามึงห่วงอนันต์
ห่วงอะไรเรา กูเป็นคนเอากระเป๋าตังค์ไปไว้ในห้องนั้นเองนะเว้ย ไม่รู้ดิ กูไม่เคยทำเรื่องเหี้ยมาก่อนนี่
เออ ถ้ามึงเหี้ย กูก็โคตรเหี้ยวะ
เออถ้าพวกมึงเหี้ยกูโคตรเหี้ยเลย
มึงเหี้ยอยู่แล้วกูรู้
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ กูจะซึ้งเลย อาบน้ำแล้ว
ไปไหนก็ไปเลยมึงอะ
กูว่าจะไปนอนแล้วเหมือนกันนะ ขอบใจมึงมากนะเว้ย แล้วก็ดูแลของหลวงปู่ให้ดีๆ อย่าให้โดนของเสื่อม จะได้ไม่โดนผีมาทำอะไรอีก
โอเคมึง
กูเป็นห่วงมึงนะ
เออ ขอบใจเว้ย ไปนอนไป